ไหนไหนไหน
อ๋อไม่อ๋อมันมันไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยว
ทำอะไรทำอะไรกัน
ตอนนั้นที่ไปทะเลตอนนั้นที่ไปทะเลครับ
ไหน แล้วไง
งอนกัน งอนกี่วันครับ
ประมาณอุ้ยจริงจริงๆก็หลายวัน
ความจริงหลายวัน กลับมามันยังมันมันยังตึงๆอยู่เลยไอเนี่ย
เราขี้เกียจคุย
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้เป็นไงครับ
อ่าดีกัน
ดีกันแล้ว
เราดีกันแล้ว
จุบปากจุบปาก
ความจริงแล้วต้องทำอย่างนี้ แล้วก็เก่ง
พัดตามัน
ถ้าไม่เกี่ยว ถ้าไม่อยู่ ก็เลยบอกไร้สาระ แม่จับ
นอนตาลอยเลย
หน้ามันเหม็นด้วย